สวัสดีครับ นักธุรกิจ Organo Gold ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภัคพลนายชัยเวียงนะครับ ก็จะมา พูดถึงแผนธุรกิจ Organo Gold นะครับ วันนี้แผนธุรกิจ Organo Gold นะครับต้องบอกว่าเป็นแผนที่ง่ายแล้วก็จ่ายเยอะที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Organo Gold นะครับเป็นบริษัทที่น่าทำที่สุดนะครับ ก็นะครับวันนี้เรามาดูรายได้กันครับ รายได้ของบริษัทนะครับ Organo Gold นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด ช่องทางนะครับ เริ่มต้นจากข้อแรกนะครับกำไรจากการขายปลีกนะครับ ห้าสิบ ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็รายได้ข้อที่สองครับ รายได้จากการแนะนำนะครับหรือ Fast Track Bonus นะครับ ก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของมูลค่าแพ็กเกจนะครับที่เราแนะนำนะครับ แล้วก็ข้อสามครับเป็นรายได้จากการจับคู่นะครับหรือ Dual Team Bonus นะครับก็คือ สิบ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Commission Value นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ครับรายได้จากการซื้อซ้ำนะครับ คิดเป็นแบบ Unilevel นะครับ สูงสุดนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับของ Commission Value นะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับ เป็นรายได้จากการพัฒนาสายงานนะครับ หรือที่คนไทยนะครับ ชินหูกันก็คือ Matching Bonus นะครับ ก็คือสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อที่หกครับ เป็นรายได้จากการสร้างผู้นำนะครับ หรือ Generation Leader Bonus นะครับ สูงสุดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ Commission Value แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับ เป็น แชร์ยอดขายทั่วโลกนะครับ หรือเป็น global pool bonus นะครับ หรือเป็น all sale นั่นเองนะครับ ก็คือหักจากยอดขายนะครับ จากการซื้อซ้ำ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มาแบ่งให้นักธุรกิจตั้งแต่ตำแหน่ง Ruby ขึ้นไปนะครับ รายละเอียดของรายได้ทั้ง เจ็ด ช่องทางครับ เรามาดูกันทีละข้อเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ เราต้องทำยังไงก่อนครับนะครับ อยากจะได้รายได้จาก Organo Gold ครับ เราต้องเริ่มต้นนะครับ โดยการสมัครนะครับ เป็นสมาชิกของ Organo Gold ก่อนนะครับ เริ่มต้นครับ โดยนะครับสมัครนะครับ ใช้เงินลงทุน หกร้อย บาทเท่านั้นเอง ถามว่า หกร้อย บาทเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับ ได้ใช้ระบบ Office ออนไลน์นะครับ หรือ Back Office ของบริษัทนะครับ สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็ได้คู่มือการจัดจำหน่ายครับ ได้โบชัวร์แล้วก็ใบสมัคร ได้ตัวอย่างกาแฟนะครับ หลายรสหลายชาตินะครับ เอาไปให้คนแนะนำ เอาไปให้ผู้มุ่งหวังของเรานะครับ ชิม หรือเราเอาไปกินเองก็ได้นะครับ หรือแล้วก็ได้ซื้อสินค้าในราคาขายส่ง หรือได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนั่นเองนะครับ อ่านะครับ เรามาดูครับว่า Starter Kit นะครับของบริษัท Organo Gold มีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับ เรามีชุดนะครับ ก็คือจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ มีตัวอย่างใบสมัครนะครับ มีตัวอย่างกาแฟนะครับ ทั้งหมด แปด ซองนะครับ แล้วก็มีโบชัวร์นะครับ แผนธุรกิจ แล้วก็ โบชัวร์ของสินค้านั่นเองนะครับ สามารถเอาไปเริ่มต้นธุรกิจได้ทันทีนะครับ หลังจากที่เราสมัครเป็นนักเป็นสมาชิกของบริษัทแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการมีรายได้ครับ เราก็ต้องนะครับ อ่าเรียกว่าอัปเกรดตัวเองนะครับเป็นนักธุรกิจนะครับก็คือมีอยู่สามแพ็กเกจครับก็คือมี Bronze มี Silver แล้วก็มี Gold นะครับทั้งสามแพ็กเกจนี้นะครับสามารถ ซื้อนะครับขึ้นเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ขอบอกว่าแพ็กเกจเหล่านี้นะครับไม่ใช่ตำแหน่งทางธุรกิจนะครับแต่เป็นเหมือนกับยี่ปัวซาปัวนะครับอยู่ที่ว่าเราปิดเป็นอะไรนะครับเราจะได้อ่าเขาเรียกว่าเงินส่วนแบ่งเท่าไหร่นั่นเองนะครับบลอนนะครับลงทุนทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับเราจะมีคะแนนนะครับในการเริ่มต้นธุรกิจครับ สามพันหกร้อย ซี วี นะครับหรือ Commission Value นะครับหรือเป็น Silver นะครับก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับได้ ซี วี นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซี วี นะครับแล้วก็ Gold ครับแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดนะครับ ได้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ซี วี นะครับใช้เงินลงทุน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกครับตำแหน่ง Bronze Silver Gold ไม่ใช่ตำแหน่งนะครับทางธุรกิจของบริษัทนะครับเป็นเพียงแพ็กเกจที่บอกว่าคุณจะได้ส่วนแบ่งการตลาดเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ อ่านะครับเอามาดูครับแพ็กเกจบรอนซ์นะครับเราจะได้กาแฟประมาณสิบสองกล่องนะครับ Silver นะครับจะได้กาแฟประมาณสามสิบหกกล่องนะครับแล้วก็เป็น Gold ครับจะได้กาแฟทั้งหมดแปดสิบสี่กล่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับก็จะมี Black Coffee นะครับประมาณยี่สิบกล่องนะครับจะมี Mocha ยี่สิบกล่องนะครับแล้วก็จะมี Latte สามสิบกล่องแล้วก็จะมี Supreme เก้ากล่องแล้วก็จะมี King Coffee ห้ากล่องนะครับ รายได้ข้อแรกครับนะครับเราหลังจากเราอัปเกรดตัวเองนะครับเป็นนักธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูครับรายได้ข้อแรกครับกำไรจากการขายปลีก ห้าสิบถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าวันนี้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาได้ยังไงนะครับต้นทุนต่อกล่องนะครับถ้าเป็น Black Coffee นะครับถ้าซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนะครับที่เราสมัครหกร้อยบาทเมื่อกี้นะครับเราจะซื้อได้ต้นทุนต่อกล่องนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบบาทขอย้ำนะครับประมาณนะครับราคาที่แท้จริงต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากทางเว็บไซต์ของบริษัทนะครับราคาที่ข้างกล่องครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเราขายเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเราได้กำไรเท่าไหร่ครับ มากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่าวันนี้ครับเราทำธุรกิจเราแนะนำใครครับเราแนะนำเพื่อนแนะนำญาติพี่น้องนะครับแน่นอนเราต้องลดราคาให้เขานะครับเราอาจจะขายเขาที่ห้าร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทสี่ร้อยบาทอะไรก็ได้ก็ว่าไปนะครับแต่อย่าต่ำกว่าราคาที่เราซื้อมาเท่านั้นเองนะครับเพราะจะเป็นการผิดกฎของบริษัทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับถ้าเราชอบการขายถ้าเรารักการขายถ้าเรามีความสามารถในการขายครับ เชิญทำได้เลยตามสบายนะครับหรือนะครับถ้าเรานะครับมีร้านกาแฟ ถามว่าวันนี้ครับกาแฟซองหนึ่งครับคิดราคาต่อทุนนะครับประมาณสิบเอ็ดบาทนะครับกาแฟ Black Coffee ตัวนี้นะครับ ต้นทุนประมาณสิบเอ็ดบาทนะครับแต่ถ้าซื้อแพ็กเกจโกเมื่อกี้ที่เป็นแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดนะครับราคาต่อซองจะตกอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า บาทเท่านั้นเอง นะครับกาแฟ Black Coffee นี้นะครับสามารถชงเป็นกาแฟอะไรก็ได้นะครับถามว่ากาแฟในร้านทั่วๆไปนะครับขายอยู่ที่แก้วละเท่าไหร่ นะครับห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะครับถ้าเราขายห้าสิบห้าบาทนะครับกำไร ก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่าวันนี้ Starbucks ขายกาแฟเท่าไหร่ครับ กับ Starbucks ขายเป็นร้อยนะครับหรือเป็นสองร้อยด้วยซ้ำนะครับกำไรเยอะมากๆนะครับก็อยู่ที่เรานะครับเพราะว่าวันนี้เราขายกาแฟครับเราจัดบรรยากาศร้านกาแฟนะครับติดแอร์นะครับให้ที่นั่งสบายๆนะครับคนเข้าไปนะครับเขาเรียกว่าลิ้มอรรถรสนะครับสัมผัสบรรยากาศในร้านกาแฟนะครับเราขายตรงนั้นด้วยนะครับ ก็จะสามารถขายได้กำไรประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับอยู่ที่เรานะครับรายได้ข้อที่สองครับของธุรกิจ Organo Gold ครับก็คือรายได้จากการสปอนเซอร์หรือแนะนำนะครับรายได้ข้อนี้ครับจ่ายเป็นรายสัปดาห์ไม่มี limit นะครับ ค่าแนะนำครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าแพ็กเกจที่เราแนะนำนะครับเราแนะนำนักธุรกิจเข้ามาสมัครนะครับเป็นบรอนซ์เป็น silver เป็น gold ครับเราจะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับบรอนซ์เมื่อกี้นะครับแพ็กเกจที่เขาปิดนะครับก็คือประมาณ ห้าพัน บาทเราได้เงินค่าแนะนำในส่วนนี้นะครับห้าร้อยบาทถ้าเราแนะนำ silver ครับหนึ่งคนได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็แนะนำ gold ครับเราได้ค่าแนะนำทันทีครับ สามพันห้าร้อย บาท นะครับอย่าลืมนะครับจ่ายเป็นรายสัปดาห์แนะนำมากได้มากไม่มี limit นะครับวางฝั่งไหนก็ได้ครับสองสายงานนะครับขอให้เป็นลูกที่เราแนะนำโดยตรงนะครับ อ่านะครับลองจินตนาการดูครับถ้าเราแนะนำ Gold นะครับสัปดาห์ละสองคนนะครับเราก็จะมีรายได้สัปดาห์ละ เจ็ดพัน บาทนะครับหนึ่งเดือนก็จะมีรายได้ประมาณเกือบ สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รายได้ข้อนี้ครับต้องบอกว่ารายได้ข้อนี้ครับเป็นสิ่งที่นะครับผลักดันนะครับให้ธุรกิจนักธุรกิจ Organo Gold นะครับในหลายๆที่หลายๆประเทศที่ผ่านมานะครับมีรายได้สูงสุดนะครับของโลกนะครับเพราะรายได้ข้อนี้ครับจ่ายง่ายจ่ายเร็วจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะครับแล้วก็นะครับ ทำง่ายมากนะครับเพราะว่าเป็นสองสายงาน นะครับสองสายงานหรือ binary นะครับง่ายๆนะครับไม่จำเป็นต้องทำเองนะครับ upline ช่วยทำได้นะครับเพียงเราเจอคนที่ใช่นะครับซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะครับองค์กรเราแตกอย่างไม่มีจำกัดนะครับสองสายงานครับจ่ายลึกไม่จำกัดชั้นนะครับแต่จ่ายไม่เกินเก้าล้านบาทต่อเดือนนี่คือ Organo Gold ครับ เก้าล้านบาทต่อเดือนไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่คือแค่แผนข้อสามข้อเดียวนะครับเรามาดูครับว่าเราจะได้รายได้ข้อนี้ได้ยังไงนะครับอย่างที่บอกครับเราปิดตัวเองเป็นนักธุรกิจแบบไหนครับแบบบรอนซ์แบบ silver หรือแบบ gold นะครับเพราะจะมีผลในการรับรายได้ข้อนี้ต่างกันนะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบรอนซ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ silver นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ gold นะครับการได้การจะได้รับรายได้ข้อนี้ครับบริษัทมีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อนะครับก็คือคุณต้องมี downline ที่คุณสปอนเซอร์เองอย่างน้อยซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน นะครับไม่สามารถทำฝั่งเดียวแล้วได้ตังค์จากข้อนี้ได้นะครับไม่สามารถเอาเปรียบ upline ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำทั้งสองสายงานนะครับถึงจะมีสิทธิ์รับรายได้ข้อนี้นะครับสมมุติเราปิดเป็น Gold ครับเราก็จะมีรายได้ข้อนี้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทีม on นั่นเองนะครับเอามาดูครับว่ารายได้ข้อนี้คำนวณยังไงนะครับเรานะครับสมัครเป็นนักธุรกิจครับปิดตัวเองครับเราเป็นวงกลมวงแรกครับปิดเป็นตำแหน่งอะไรดีครับนะครับอย่างที่บอกครับ Gold คุ้มที่สุดเพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราปิดเป็น Gold ครับใช้เงินลงทุน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเราจะมีคะแนนนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ซี วี นะครับถามว่าเราปิดเป็นโกครับเรามีสิทธิ์รับรายได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราแนะนำซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะครับเขาเป็นนักธุรกิจเราแนะนำให้เขาปิดอะไรครับปิดเป็นโกนะครับเพื่อนเราใช้เงินลงทุน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเราจะมีแต้มฝั่งซ้าย สองหมื่นเจ็ดพัน แต้ม มีแต้มฝั่งขวา สองหมื่นเจ็ดพัน แต้มนะครับครบเงื่อนไขในการรับรายได้ข้อนี้แล้วหรือยังครับซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะครับเรามาดูครับรายได้ข้อ อ่ะเรากลับไปดูรายได้ข้อแรกก่อนครับก็คือ fast start นะครับหรือ fast track bonus นั่นเองนะครับเราแนะนำโกหนึ่งคนครับเราจะมีรายได้นะครับ ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือคิดต่อโกก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือสองคนซ้ายหนึ่งโกขวาหนึ่งโกครับคูณสองคนก็คือ เจ็ดพัน บาท นะครับรายได้ข้อที่สองครับก็คือ dual team นะครับซ้ายขวานะครับเรามีซ้าย สองพันเจ็ดร้อย แต้มขวา สองพันเจ็ดร้อย แต้มเราเป็นโกจ่ายที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทจ่ายเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณคะแนนฝั่งอ่อนครับ สองหมื่นเจ็ดพัน แต้ม นะครับคิดเป็นเงินครับ ห้าพันสี่ร้อย บาทเพราะฉะนั้นหนึ่งคู่โกเราจะมีรายได้ ห้าพันสี่ร้อย บาทถ้าเราเป็นโกนะครับสัปดาห์นั้นครับถ้าเราแนะนำมาแบบนี้นะครับเราจะมีรายได้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาททันที นะครับนี่จ่ายเป็นรายสัปดาห์นะครับอยากได้ สามหมื่น อยากได้ แปดหมื่น ทำยังไงครับง่ายๆครับแนะนำมากขึ้นถูกไหมครับหรือทำให้เพื่อนเราครับทำเหมือนเราก็ได้ครับเราเราแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเราแนะนำเพื่อนให้ไปต่อซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ถ้ามีโกเกิดขึ้นมาครับจับคู่เมื่อไหร่เราได้ทันทีเพิ่มมา ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปครับเป็นรายได้ข้อที่สี่ครับเป็น Unilevel นะครับโบนัสนะครับจ่ายเป็นรายเดือนนะครับเงินข้อนี้มาจากไหนนะครับเงินข้อนี้ได้มาจากการที่สมาชิกที่เราแนะนำมาครับรักษายอดนะครับก็คือจ่ายเป็นรายเดือนนะครับบริษัทจะจ่ายเราแบบนี้ครับเก้าชั้นลึกนะครับอยู่ที่ generation ของเรานะครับบริษัทจะดูครับผังองค์กรเป็นแบบสองสายงานก็จริงนะครับแต่ข้อนี้ครับบริษัทจะดูว่าเราแนะนำมากน้อยแค่ไหนสมมุติเราแนะนำลูกมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดท่านนะครับอาจจะอยู่ฝั่งเดียวก็ได้สองฝั่งก็ได้ฝั่งละหนึ่งฝั่งหนึ่งมีหนึ่งคนฝั่งหนึ่งมีเจ็ดคนก็ได้แต่ทุกคน เป็นลูกเรานะครับอยู่ชั้นลึกที่เท่าไหร่ก็ได้บริษัทไม่เกี่ยวครับบริษัทจะดูครับว่าคนนั้นใครแนะนำถ้าเป็นคนที่เราแนะนำมาอยู่ที่เจนที่หนึ่งของเราครับ นะครับคนที่เราแนะนำมาแล้วเขาไปแนะนำต่อครับเราเขาเราก็จะมีเป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลนเป็นลื้อเป็นนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับเก้าชั้นลึกบริษัทจะจ่ายเงินแบบนี้ครับถ้าเรายังไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะครับก็คือแค่ปิดตัวเองเป็นนักธุรกิจนะครับ bronze silver หรือ gold ก็ได้นะครับบริษัทจะจ่ายให้เรานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของยอดการซื้อซ้ำของแต่ละคน นะครับแต่ถามว่าวันนี้เรานะครับทำธุรกิจอยากได้ทั้งหมดเก้าชั้นไหมครับ ต้องอยากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ยากครับเพียงแค่ท่านขึ้นตำแหน่ง Sapphire ก็คือตำแหน่งแรกของบริษัทนะครับท่านก็จะได้ชั้นที่สี่ครับอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอยากได้ชั้นที่ห้าครับเป็นยังไงครับเป็น Ruby ครับนะครับได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแถมได้ All Sale ของบริษัทด้วยนะครับ All Sale คือข้อสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ชั้นที่หกครับเป็น Emerald ครับชั้นที่เจ็ดครับเป็น Diamond อยากได้ชั้นที่แปดครับเป็น Blue Diamond แล้วก็อยากได้ชั้นที่เก้าครับเป็น Black Diamond หรือสูงขึ้นไป นะครับ keyword ที่สำคัญของข้อนี้คืออะไรท่านทราบไหมครับก็คือตรงนี้ครับ การจ่ายเงินของข้อนี้ครับบริษัทตั้งใจจ่ายออกหมดครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นแบบ Dynamic Compression Roll Up หมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าไอ้คนคนนี้เนี่ย เป็นลูกเราก็จริง ถ้าเขาไม่รักษายอดในเดือนนั้นนะครับคนคนนี้ครับหายไป นะครับแล้วบริษัทครับจะดูว่าคนคนนี้แนะนำใครมาบ้างสมมติแนะนำมาสี่คนนี้นะครับสี่คนนี้จะขึ้นมาเป็นลูกเราแทน จะดันข้างล่างขึ้นมาหมดนะครับคนที่เป็นหลานเราเออเป็นเหลนเป็นเหลนเราก็จะมาเป็นหลนเราเป็นเป็นหลานเราแทนแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ถามว่าเดือนหน้าถ้าคนนี้กลับมารักษายอดเป็นยังไงครับก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับหละลูกของเขาก็จะเป็นหลานเราเหมือนเดิมแบบนี้เป็นต้นทำไมถึงต้องเป็น Dynamic Compression Roll Up นะครับเพราะบริษัทต้องการจ่ายเงินนะครับออกหมด นะครับไม่มีกั๊กเอาไว้ไม่มีฟันหลอนะครับบริษัทไม่ได้เอาเปรียบเราและหลายบริษัทนะครับบอกว่าจ่ายกี่ชั้นก็ว่าไปนะครับแต่เขาไม่ Dynamic Roll Up ให้นะครับหมายความว่าอะไรสมมุติคนนี้ไม่รักษายอดขึ้นมาหนึ่งคนครับ นะครับคนที่อยู่ชั้นที่สิบนะครับแทนที่เขาจะจ่ายออกนะครับเขาก็ไม่ต้องจ่ายนะครับเพราะมันมีฟันหลอเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอยากได้เก้าชั้นต้องเป็น Black Diamond นะครับ รายได้ข้อนี้นะครับเป็นรายได้จากการซื้อซ้ำนะครับจ่ายเป็นรายเดือนคิดจากยอดการรักษายอดของนักธุรกิจนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างนะครับวันนี้เราจะสร้างรายได้จากข้อนี้ได้ยังไงง่ายๆครับทุกท่านรู้จัก Magic of Five ไหมครับ เป็น Power Network ครับเราทำธุรกิจเครือข่ายครับเราต้องสร้างเครือข่ายเราอย่าไปทำงานแบบนักขายนะครับนักขายแนะนำห้าคน จบห้าคนห้าคนนั้นก็แค่ซื้อของแล้วก็จากเราไปนะครับแต่เราเป็นนักธุรกิจเครือข่ายครับเราแนะนำเพื่อนมาห้าคนนะครับถามว่าวันนี้เรารู้จักเพื่อนห้าคนที่เป็นนักกินกาแฟมีไหมครับ ต้องมีอยู่แล้วนะครับแล้วแนะนำเพื่อนห้าคนที่อยากเป็นนักธุรกิจทำได้ไหมครับ ทำได้อยู่แล้วนะครับห้าคนไม่ใช่เรื่องยากเลยทำเดือนเดียวก็ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วครับเอาห้าคนนั้นครับทำเหมือนเราครับห้าแตกห้าแตกห้าแตกห้าไปเรื่อยนะครับชั้นที่หนึ่งเรามีห้าคนชั้นที่สองมียี่สิบห้าชั้นที่สาม ร้อยยี่สิบห้าลงไปเรื่อยๆครับสามารถมีคนเพิ่มเป็นสองล้านคนได้นะครับแต่ข้อนี้ทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนี่เป็นตัวอย่างการสมมุตินะครับห้าแตกห้า Magic of Five ครับถามว่าแต่ละคนรักษายอดเท่าไหร่นะครับสมมุติรักษายอดที่หนึ่งร้อย ซี วี เราจะมีรายได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้จำได้ไหมครับเก้าชั้นลึก ห้า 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 สี่ สี่ สาม สาม สอง หนึ่งนะครับรายได้ครับคิดออกมาเป็นเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็คือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ ห้า คนนะครับชั้นลูกนะครับแล้วลองคูณไปเรื่อยครับชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโหลนชั้นลึกเยอะไหมครับ รวมรวมรายได้เนี่ยเกือบ เก้าสิบ ล้านบาท ถามว่ารายได้ข้อนี้ของบริษัท Organo Gold มี limit หรือเปล่านะครับไม่มี limit นะครับ เพราะมัน limit ไม่ได้ครับเพราะมันจ่ายออกมาจากยอดซื้อจริงๆนะครับมีคนซื้อเขาถึงจ่ายนะครับมันไม่มีทาง overpay อยู่แล้วนะครับข้อนี้ limit ที่ ไม่มี limit นะครับขอย้ำนะครับรายได้ข้อนี้ไม่มี limit เพราะฉะนั้นครับท่านสร้างไปเลยครับยิ่งมีลูกเยอะเท่าไหร่นะครับมี front เยอะเท่าไหร่ครับท่านยิ่งมีโอกาสทวีคูณในส่วนของลูกหลานเหลนโหลนลึกลึกลงไปเก้าชั้น นะครับอย่าลืมนะครับ Organo Gold เพิ่งเปิดตลาดในเมืองไทยนะครับแล้วจะเปิดตลาดไปอีกหลายประเทศนะครับเรามีโอกาสที่จะมีญี่ปุ่นนะครับมีโอกาสที่จะมีอินโดนีเซียมีโอกาสที่จะมีฟิลิปปินส์นะครับไต้หวันจีนนู่นนี่นั่นมากมายนะครับที่จะมาเป็น downline เราในอนาคตนะครับ อ่ะนะครับข้อสี่จบไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อกี้บอกบอกไปนะครับมีหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับนะครับว่าการขึ้นตำแหน่งนะครับขึ้นได้อย่างไร นะครับตำแหน่งแรกของบริษัท Organo Gold ครับก็คือ Sapphire นะครับ Sapphire ขึ้นได้ยังไงนะครับก็คือขอให้ท่านนะครับมี Group Qualify Value นะครับก็คือคิดจากสายเลือดของเรานั่นเองนะครับเราปิดหนึ่งโกครับจะได้แต้ม คิว วี นะครับประมาณ หนึ่งพัน แต้มนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน แต้มก็ใช้โกประมาณ สิบสี่ คนเท่านั้นเองนะครับที่ปิดเป็นโกถามว่าวันนี้เป็น Sapphire ยากไหมครับ เอาง่ายไหมดีกว่านะครับง่ายจะตายนะครับเพราะเราแนะนำคนแค่ กี่คนก็ได้นะครับแต่ขอให้เขาไปทำงานต่อแล้วมีคนรวมๆที่ปิดเป็นโกนะครับแค่สิบสี่คนเท่านั้นเอง แต่เงื่อนไขข้อเดียวไม่พอครับท่านต้องมี direct sponsor นะครับที่เป็น consultant ด้วยนะครับ consultant คืออะไรนะครับ consultant ก็คือคนที่เราแนะนำนะครับและเขาปิดเป็น silver หรือเป็น gold นะครับก็ได้นะครับเพียงแค่ซ้ายสองคนขวาสองคนท่านก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะ qualify เป็น Sapphire ตำแหน่งแรกของบริษัทนะครับ อันนี้ผมขอขยายความนิดนึงนะครับ Group Qualify Value เนี่ยไม่ใช่คะแนนทีมอ่อนนะครับ รวมทั้งสองฝั่งของเรานะครับฝั่งเดียวก็ได้สองฝั่งก็ได้นะครับแต่ขอให้เกิดจากคะแนนที่เป็นสายเลือดของเราคะแนนที่ upline วางให้ไม่เกี่ยวครับนะครับเพราะฉะนั้นครับไม่ต้องไปน้อยใจ upline ครับว่าไม่ได้ช่วยเราเพราะเขาช่วยเราขึ้นตำแหน่งไม่ได้ครับถ้าเราอยากขึ้นตำแหน่งเราต้องทำของเราเองนะครับ สองสายงานนะครับ upline วางให้ช่วยได้ข้อเดียวครับก็คือจับคู่จ่ายข้อเมื่อกี้นะครับแต่ข้อนี้ไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็ Ruby ครับเพิ่มขึ้นมาครับเป็นสี่สิบ โกนะครับหรือประมาณ สี่หมื่น คิว วี นะครับแล้วก็ต้องมี Direct Sponsor นะครับที่เป็น Consultant ก็คือซ้ายสามคนขวาสามคนนะครับแล้วก็ Emerald ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดหมื่น คิว วี นะครับซ้ายสี่ขวาสี่ Diamond ครับ สองแสน คิว วี หรือประมาณสองร้อย โกนะครับแล้วก็ซ้ายห้าขวาห้าที่เป็น Consultant นะครับท่านทำแค่ซ้ายห้าขวาห้าครับท่านสามารถ Qualify ได้ทุกตำแหน่งของบริษัทแล้วนะครับแต่ ตำแหน่งของ Group Qualify Value ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างนี้เป็นต้น อ่านะครับรายได้ข้อถัดมาครับคือรายได้ข้อที่ห้าครับ matching bonus นะครับเป็นรายได้จากการพัฒนาสายงานหรือช่วยให้คนที่เราแนะนำมาครับประสบความสำเร็จมีรายได้นะครับจากข้อสี่เท่าไหร่นะครับเราได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างครับ ถ้าเราเป็น Gold นะครับก็คือไม่ยังไม่มีตำแหน่งของบริษัทนะครับกับเป็นตำแหน่ง Sapphire ที่เป็นตำแหน่งแรกของบริษัทนะครับเราจะมีรายได้จากโบนัสข้อสี่ของลูกเรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกมีรายได้ข้อสี่เท่าไหร่จาก Uni Level เก้าชั้นเมื่อกี้นะครับเราได้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกมีรายได้แสนหนึ่งเราได้ด้วย สองหมื่น เรามีลูกสิบคนเราได้เราจะเราจะมีรายได้ สองแสน นะครับลองคำนวณดูนะครับ เช่นเดียวกันครับถ้าเป็น Ruby Emerald Diamond ครับก็จะได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกเช่นเดียวกันนะครับแต่ข้อดีของการเป็น Ruby ก็คือเราจะได้เพิ่มชั้นที่สองด้วยนะครับก็คือชั้นหลานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากได้ชั้นเหลนด้วยนะครับเม็ดสีเขียวครับเป็น Emerald ครับได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น Diamond ครับได้ชั้นหลนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นตำแหน่งอะไรคุ้มที่สุดครับข้อนี้
Diamond
ต้องเป็น Diamond เท่านั้นนะครับวันนี้ครับเราอาจจะตั้งเป้าหมายที่ Diamond ที่สองเดือนแรกหกเดือนแรกหนึ่งปีหรือสองปีก็ได้ครับแต่ถ้าคุณอยากมีรายได้เยอะๆนะครับเราต้องไปให้ถึง Diamond นะครับ ข้อที่หกครับเป็นรายได้จากการสร้างผู้นำผมให้ข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงครับเพื่อความเข้าใจในการอธิบายแผนนะครับรายได้ข้อนี้ครับเป็น matching ที่เราได้จากลูกหลานเหลนโหลนหรือนะครับสี่ชั้นลึก ได้อย่างเก่งก็คือสี่ชั้นลึกแต่ถามว่าธรรมชาติของธุรกิจเครือข่ายเป็นไงครับลูกหลานเหลนโหลนมีไหมมีแต่โตไหมไม่โตนะครับถามว่าวันนี้ถ้าเราได้ผู้นำสายลึกมาไม่ใช่อยู่ในชั้นโหลนเราเราทำยังไงครับ ไม่ไปช่วยเขาหรือเปล่านะครับ บริษัทนะครับแก้ปัญหาโดยการมีแผนข้อนี้ครับก็คือข้อหกครับเป็นรายได้จากการช่วยเหลือผู้นำครับแต่เราจะมีรายได้ข้อนี้ก็ต่อเมื่อเรามีตำแหน่ง Sapphire ขึ้นไป นะครับเราต้องมีตำแหน่ง Sapphire ขึ้นไปแล้วเราก็มองเลยครับคนเหล่านี้นะครับคือลูกของเราในแต่ละสายงานครับมองลึกลงไปในแต่ละสายงานครับถ้ามี Sapphire ขึ้นไปเมื่อไหร่ Sapphire ก็คือ Leader นะครับไม่ว่าอยู่ชั้นที่เท่าไหร่นะครับลูกหลานเหลนโหลนหรือลงไปชั้นที่ร้อยนะครับไม่เกี่ยวขอให้เป็น Sapphire คนแรกในสายงาน Sapphire หรือสูงขึ้นไปในสายงานนะครับอะไรก็ได้ครับเราได้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งองค์กรเขา นะครับยิ่งเรามีสายงานมากครับเรายิ่งมีโอกาสได้มากนะครับแต่ถามว่าถ้าเราอยากได้สองคนทำไงครับในสายงานนั้นถ้ามีคนเดียวไม่เป็นไรครับเราเป็น Sapphire ก็คุ้ม แต่ถามว่าถ้าเรามี หลายคนแบบนี้ครับนี่ Sapphire นี่ Diamond นี่ Emerald นี่ Ruby นะครับทำยังไงครับ เราเป็น Ruby ครับเราได้สองชั้นลึกครับอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับได้เม็ดสีส้มด้วยสีเหลืองด้วยก็คือคนที่สอง ผู้นำคนที่สองในสายงานนั้นนะครับแล้วก็ครับถ้าเราเป็น Emerald ครับได้ชั้นที่สามอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าชั้นสีเขียวนะครับเป็น Emerald นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Diamond ครับเราจะได้ถึงสี่คนในแต่ละสายงาน นะครับแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นด้วยครับก็คือเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นอะไรคุ้มที่สุดครับ
ไดมอนด์
ก็ต้องเป็น Diamond อีกเช่นเดียวกันนะครับสังเกตนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าเป็นแผนเท้าช้าง ยิ่งลึก ยิ่งได้เยอะนะครับแล้วก็ไม่จำกัดชั้นลึกด้วยว่าอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่ขอให้เป็นผู้นำนะครับก็คือตำแหน่ง Sapphire ขึ้นไปในแต่ละสายงานนั่นเองนะครับ อ่านะครับข้อที่เจ็ดครับเป็นเรียกว่าเป็น all sale นะครับหรือเป็น global pool นะครับจ่ายทุกๆสามเดือน นะครับ วันนี้ครับบริษัท Organo Gold มียอดขายเยอะไหมครับเปิดมามากกว่าสามสิบประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้เขาไปโตที่อเมริกาโตที่แคนาดาโตที่ไต้หวันโตที่ฟิลิปปินส์นะครับ เราได้ด้วยนะครับข้อดีของ Organo Gold คือเราได้ด้วยเพราะว่ามันมีแผนข้อนี้ครับแต่ถามว่าส่วนใหญ่บริษัทอื่นเขาก็มีถูกไหมครับแต่เป็นไงครับบริษัทอื่นบริษัทอื่นนะครับต้องคุณต้องเป็น Diamond หรือเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทถึงจะได้แชร์ยอดขายทั่วโลกนะครับแต่ Organo Gold ไม่ใช่ครับเพียงแค่คุณเป็น Ruby ครับคุณก็สามารถแชร์ยอดขายทั่วโลกได้แล้วนะครับลองจินตนาการครับบริษัท Organo Gold ครับมียอดซื้อซ้ำเข้ามานะครับหนึ่งเดือนสักประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเท่าไหร่ครับ สามร้อย ล้านนะครับสามร้อย ล้านครับแบ่งมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ Ruby แล้วก็สูงขึ้นไป นะครับสามร้อยล้านมีสักร้อยคนครับที่เป็น Ruby ครับก็ได้คนละหนึ่งล้านละจ่ายทุกๆสามเดือน นะครับ หนึ่งหมื่น ล้านอาจจะเป็นยอดสามเดือนรวมกันก็ได้นะครับ สามเดือนรวมกันได้เท่าไหร่ก็ช่างนะครับเอามา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาแบ่งตามตำแหน่งนะครับข้อสำคัญก็คือพอเป็น Ruby ครับได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Emerald ได้อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงบอกว่าได้อีกเพราะการเป็น Emerald มันตำแหน่งสูงกว่า Ruby ถูกไหมครับคุณเป็น Emerald ปั๊บนะครับได้ Ruby ด้วย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ Emerald ด้วย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับได้รวบนะครับได้ทั้งสองอันนะครับเป็น Diamond ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Blue Diamond ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Black Diamond แล้วก็สูงลงไปได้อีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโบนัสข้อนี้นะครับจ่ายทุกๆสามเดือนนะครับต้องบอกว่า เพียงแค่ท่านนะครับสมัครเข้ามาเป็นนักธุรกิจนะครับตั้งเป้าหมาย ย่อมๆเลยนะครับยังไงไม่ถึงต้องถึงนะครับก็คือ Ruby นะครับคุณสามารถมี Passive Income จากธุรกิจ Organo Gold ได้แล้วนะครับ อ่านะครับ ก็นะครับแผนธุรกิจของ Organo Gold ครับคร่าวๆนะครับก็คือมีอยู่เจ็ดข้อนะครับสรุปอีกนิดนึงนะครับก็คือมีทั้งหมดอยู่เจ็ดข้อนะครับแผนนะครับที่จ่ายเยอะจ่ายเร็วก็คือแผนสองสายงานก็คือ แผนข้อที่สามนะครับเป็น Dual Team นะครับ limit สูงสุดที่เก้าล้านบาทต่อเดือนนะครับส่วนค่าแนะนำครับจ่ายเป็นรายสัปดาห์ครับแนะนำมากได้มากนะครับก็คือข้อ Fast Start นะครับส่วนข้อที่จ่ายเป็นรายเดือนนะครับก็จะมีข้อของการรักษายอดนะครับก็คือข้อสี่นะครับเป็น Uni Level Bonus นะครับ Matching Bonus แล้วก็ Leadership Bonus นะครับข้อ สี่ ห้า หก ส่วนข้อเจ็ดก็คือการแชร์ยอดขายทั่วโลกง่ายๆเท่านี้เองครับธุรกิจ Organo Gold นะครับถ้าท่านนะครับมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมจากผู้แนะนำได้นะครับหรือโทรมานะครับ หรือโทรมานะครับ หาคนที่ส่งลิงก์ให้ท่านนะครับ หรือท่านได้ดูวิดีโอนี้จากใครนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรไปถามเขานะครับ แล้วก็ขอนำคำแนะนำจากเขานะครับ หรือนัดมาเจอกันให้เร็วที่สุดนะครับ อย่าลืมครับธุรกิจเราสั้นๆ ง่ายๆครับ แค่กาแฟนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี